สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เพลงขัดใจนะครับ แต่ว่าเอาใจสาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเล่นเพลงขัดใจเนี่ยอยู่ใน คีย์ C นะครับ เป็นคีย์ที่เป็นเสียงเหมาะสำหรับเสียงร้องของผู้หญิงนะครับ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกัน
ประมาณนี้นะครับ ก็ จะสอนท่อน Intro นะครับ แล้วก็ท่อนเล่นเป็น Chord ประกอบร้องเนี่ย ก็สามารถเข้าไปโหลด Chord ในเพจได้เลยนะครับ ลักษณะของการเล่นเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างแค่เปลี่ยนตำแหน่งสาย เรามาทำความเข้าใจกับตำแหน่งของสายแล้วก็ Chord นะครับที่เราจะเล่นในการดำเนิน Chord นี้ก็จะเป็น Chord C นะครับ ก็มีลักษณะของ C add 9 นะครับ จะใช้ C major 7 นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นตัว 9 ของ C นะครับ แล้วก็คอร์ด F major 7 นะครับ 3 คอร์ดนะครับ ก็มีตารางคอร์ดให้ดูด้วยนะครับ มาดูท่อนขึ้นกันก่อนนะครับ ท่อนขึ้นที่เป็นลักษณะของเสียงโซโล่นะครับ นิ้วจะอยู่ที่โน้ตสาย 2 ช่อง 3 นะครับ อันนี้คือโน้ตตัวเลนะครับ จะบอกชื่อโน้ตไปด้วยเพราะว่าถ้าเรียนกับผมไปบ่อยๆเนี่ยก็จะได้แบบเรียกชื่อโน้ตก็จะได้รู้ตำแหน่งว่า โน้ตอะไรอยู่ตำแหน่งอะไรนะครับ โน้ตตัวเลนะครับ เวลาที่เราจะดีดเนี่ยเราวางตำแหน่งนิ้วมือโป้งเนี่ย จะอยู่3เบส3เส้นบนนะครับ ส่วนนิ้วชี้กลางนางนะครับ ชี้กลางนางนี่ก็อยู่3เส้นล่างนะครับ ชี้อยู่3กลางอยู่2นางอยู่1นะครับ ตามนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยโน้ตตัวเลที่เราจะดีดนะครับ อยู่สาย2เราต้องใช้นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางมันประจำอยู่สาย2อยู่แล้วนะครับ เล รูดไปเวลาดีดนะครับ ดีดเสียงแรกแล้วก็ ดึงนิ้วนะครับ เป็นการสไลด์หาโน้ตตัว มีนะครับ แล้วก็นิ้วนาง จะอยู่ที่โน้ตตัวซอนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่โน้ตตัวมีไปเลยนะครับ ได้3พยางค์แล้วนะครับ1 2 3นะครับส่วน โน้ตตัวต่อไป ใช้วิธีการเกี่ยวนะครับของ นิ้ว3นะครับ ให้เกิดเสียงนะครับ ถ้าทำเร็วๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ 1 2 3 4นะครับแล้วก็สุดท้าย ก็จะดีดโน้ตตัวเร ก็รูดไปมีเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกเลยนะครับแล้วก็ ดึงนิ้วชี้เนี่ยกลับมาให้ทันนะครับในจังหวะ เริ่มใหม่นะครับแบบช้าๆนะครับพร้อมกันนะครับ ถ้าไม่ทันก็ไปซ้อมทำความเข้าใจกับ ช่วงแรกก่อนนะครับที่ผมสอนไปเมื่อกี้แล้วก็ลองมาเล่นให้ทันนะครับ3 4แล้วก็เพิ่มนิ้วชี้ไป1ทีนะครับนิ้วชี้เนี่ยจะอยู่สาย3นะเป็นสายเปล่าเลยนะครับ ถ้าเล่นรวมกันเร็วๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าใครเล่นตามทันเล่นตามเลยนะครับ3 4นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการเข้า Chord นะครับ เข้า Chord แรกก็คือ Chord C นะครับ C จะลงสายเบสที่โน้ตตัวโดนะครับตัวโด สายเบสเนี่ยจะโน้ตตัวโดเนี่ยอยู่สาย5ช่องที่3นะครับ ถ้าเล่นรวมกันนะครับจากท่อนเมื่อกี้3 4นะครับ อย่างนี้เลย ลองกอไปซ้อมตามทีละประโยคให้ถนัดนะครับแล้วค่อยกระเถิบไปทีละท่อนนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะต่อนะครับลักษณะ Chord C เนี่ยจะลงนิ้วก้อยที่โน้ตตัวซอนไปด้วยดูในตาราง Chord นะครับ ที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือ นิ้วชี้ประจำอยู่ตำแหน่งโน้ตสุดท้ายที่เราเล่นนะครับแล้วก็เพิ่มนิ้วกลางมาสายที่5ช่องที่3นะครับและนิ้วก้อย ไปลงสายที่1นะครับช่องที่3เป็นโน้ตเสียงซอนนะครับ อันนี้เป็นโน้ตตัวโดนะครับนี่ก็เป็นโน้ตตัวโดนะครับ อันนี้โน้ตตัวโดนะครับแล้วก็นี้ก็โน้ตตัวซอนนะครับ วิธีการดีด Chord ก็คือโป้งชี้กลางนางตบนะครับ แล้วก็ดึง เนี่ยดึง2 3เส้นนะครับมี นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับประจำสาย1กับ2นะครับแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยสายที่5เป็นเสียงเบสนะครับ ถ้าเล่นรวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โป้งชี้กลางนางตบดึงนะครับ ดึงในที่นี้จะมีแค่3เส้นนะครับ แล้วก็นิ้วชี้ดึงตามจังหวะถัดไปนะครับ นิ้วชี้ดึงสายเปล่านะครับ ในลักษณะของ Chord C นะครับ แล้วก็ Chord ต่อไปก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนิ้วชี้ย้ายมาเป็นโน้ตตัว T นะครับก็คือต่ำกว่านิ้วกลางที่เรากดตำแหน่งเมื่อกี้เนี่ยช่องที่3เป็นช่องที่2นะครับ แล้วก็ ลงนิ้วนางนะครับนิ้วก้อยอย่าเพิ่งยกออกนะครับแล้วก็ลงนิ้วนางไปอยู่ประจำสายที่2ช่องที่3นะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิม นะครับ ก็อย่าลืมทิ้งนิ้วชี้ต่อสุดท้ายท่อนสุดท้ายด้วยนะครับ ของแต่ละ Chord จะดีลักษณะเดียวกันนะครับ Chord C นะครับ Chord C ที่เป็น Chord แรกนะครับ เหมือนกันนะครับ สอง Chord จับให้ถูกนะครับ แล้วก็ตามด้วย Chord F นะครับ F เนี่ยเป็น major 7นะครับจะเปิดสาย1สาย1จะไม่มีการ กดนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นสายเปล่าไปเลยนะครับ เวลาดีด Chord F เนี่ยก็ย้ายนิ้วโป้งมานะครับเล่นเหมือนเดิมนะครับโป้งชี้กลางนาง โป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลาง นะครับ Chord F จะเล่นลักษณะแตกต่างกันออกไปจาก Chord C แล้วก็ C major นะครับ ตาม step นี้ครับโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลาง แล้วก็ใส่ลูกโซโล่เข้าไปใน Chord นิดหนึ่งนะครับ จะมีเพิ่มนิ้วก้อยมาที่ โน้ตตัวเรนะครับจะอยู่สายที่2ช่องที่3นะครับ เป็นลักษณะของการ tapping นะครับหมายความว่าเรา ดีด สายที่2เนี่ยโดยมีนิ้วชี้กดอยู่นะครับเป็นโน้ตตัวโดนะครับ แล้วก็กดโน้ตตัวเรซึ่งเป็นช่องที่3โดยใช้นิ้วก้อยนะครับ ให้เกิดเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับ ดูใหม่นะครับโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางชี้กลางกดนิ้วก้อยลงไปนะครับโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางชี้กลาง นะครับแล้วลูกโซโล่ในคอร์ดนี้ก็คือ เป็นการ ดีดแล้วก็สไลด์นิ้วไป1ช่องนะครับ แล้วก็รีบกลับมานะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ นิ้วกลางสายที่3นะครับช่องที่2นะครับ แค่นี้นะครับ เพิ่มนิ้วกลางสายที่3ช่องที่2แล้วก็ตามด้วยโน้ตตัวโดนะครับ ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ Chord C นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับ เราก็จะเล่นวน2รอบนะครับ Chord F คอร์ดสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเล่นเป็นอย่างนี้ โป้งชี้กลางนางตบนะครับ โป้งชี้กลางแล้วก็ ดีดสายสุดท้ายเนี่ยกดเพิ่มเสียงซอนเข้าไปนะครับสายที่1ช่องที่3นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับในช่วงของท่อน Intro นี้นะครับเล่นพร้อมกันกับผมใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่สไลด์นิ้วเลยนะครับผมให้จังหวะก่อนนะครับ3 4แค่นี้นะครับ ท่อนร้องก็จะเล่นลักษณะเดียวกันนะครับถ้าเล่นอันนี้คล่องแล้วเอามาใช้ในท่อนร้องได้เลยนะครับ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดแค่เดียวนี้ตอนที่เราจ้องตากันมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว
ในลักษณะของ Chord ที่จะมีเพิ่มเข้าไปนะครับก็จะมี D minor 7 นะครับ
พร้อมกับส่งสัญญาณ ว่าฉันชอบเธอ
เดี๋ยวในเรื่องของ Chord เนี่ยผมจะทำคลิปอย่างละเอียดนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้เอาท่อน Intro ไปก่อนนะครับถ้าใครพอที่จะเล่นได้เนี่ยดีดท่อนร้องเป็นจังหวะธรรมดาก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเล่นเพลงนี้ได้ตั้งแต่แรกจนจบนะครับ อย่าลืมไปโหลด Chord ในเว็บเพจผมนะครับแล้วก็ฝากกดถูกใจกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ